สวัสดีค่ะ คราวนี้ถึงคิวของสักกะนิมิตแล้วค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเรานำมัฆวานรังสรรค์มาให้เพื่อนๆชมไปแล้วนะคะ มัฆวานเนี่ยเขาจะแตกต่างกับสักกะนิมิตตรงที่ว่ามัฆวานเนี่ยเขาป้ายค่ะ แต่ว่าต้นนี้นะคะ ชื่อว่าสักกะนิมิตเขาจะไม่ป้ายค่ะถึงจะใบใบลักษณะคล้ายกันกัดสีคล้ายกันนะคะ แต่ว่าสักกะนิมิตไม่ป้ายค่ะ ขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กระดูกและเส้นสีชมพูค่ะ พื้นใบนะคะเขากัดสีเป็นสีชมพูนะคะ กัดสีแล้วเป็นสีชมพูแล้วก็มีเม็ดผ้าสีขาวนะคะ เม็ดใหญ่นะคะ ผ้าสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังใบนะคะ เราจะเห็นว่าเขากัดสีชัดเจนนะคะ ด้านหลังใบก็จะเห็นเป็นสีชมพูสีขาวเลยนะคะ แล้วก็ก้านเขาเนี่ยก้านเขาจะสีเหมือนก้านบัวค่ะ นี่นะคะก้านไม่เขียวแต่ว่าจะออกแบบว่า เหมือนจะออกน้ำตาลหน่อยๆนะคะ อมอมเขียวแต่ไม่ได้เขียวสดนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่เป็นรอยโรยแป้งนี่อันนี้เราโรยเพื่อป้องกันเพลี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ เพลี้ยเนี่ยมาเยอะมากนะคะ เราต้องอ่าโรยเพื่อป้องกันไว้นะคะ ไม่ให้เพลี้ยมาขึ้นต้นบอนสีของเราค่ะ แล้วนี่เขามีต้นลูกนะคะ มีต้นลูกอยู่นะจะสองต้นหรือเปล่าสองต้นสามต้นนะคะ ก็สามารถแยกได้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจบอนสีสักกะนิมิตนะคะ สวยๆแบบนี้ ใครที่ชอบบอนอ่ะสีแดงสีชมพูที่กัดสีแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ เดี๋ยวทำการแยกให้นะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องแม่เปล่งล้านวิวใน YouTube และกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ ถ้าหากว่าเรามีบอนสีสวยๆเนี่ยเราจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปดูแลบอนสีก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ